สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคะ เข้าสู่หน้าแล้งอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ บางพื้นที่ก็เริ่มขาดแคลนน้ำแล้ว พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในบางพื้นที่ก็หยุดเพาะปลูกแล้วในช่วงนี้ค่ะ ทำให้ขาดรายได้ แต่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสามารถหาทางออกได้นะคะ โดยการเลือกปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยและทนแล้งทดแทนค่ะ จะมีพืชอะไรบ้างนั้น วันนี้ทางช่องจุฬาโก ขอนำเสนอ เจ็ด พืชทนแล้งที่น่าปลูก แถมอายุสั้น โตก็ไว ใช้น้ำก็น้อย มาฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ สำหรับในการปลูกพืชในหน้าแล้งนั้น ควรเลือกปลูกพืชระยะสั้นที่ให้ผลผลิตไว สามารถทนต่อสภาพอากาศร้อน อากาศแล้ง และใช้น้ำน้อยในการเพาะปลูก รวมถึงปลูกแล้ว สามารถสร้างรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ เผื่อไว้เป็นไอเดียค่ะ ซึ่งพืชที่ทนแล้งได้ดีนั้น มีดังนี้นะคะ หนึ่ง แตงโม สอง ข้าวโพด สาม ถั่วฝักยาว สี่ แตงกวา ห้า มันเทศ หก มะระจีน เจ็ด พริก สำหรับการเลือกพืชทนแล้งในแต่ละชนิดมาปลูกนั้น ควรคัดเลือกสายพันธุ์ที่มีคุณภาพมาปลูก เพราะจะส่งผลให้พืชมีความแข็งแรง ทนต่อโรค ก่อนปลูกพืชในหน้าแล้ง ควรมีการเตรียมดินด้วยนะคะ เพื่อให้พืชได้รับสารอาหารที่เต็มที่ เลือกช่วงเวลาในการปลูกให้เหมาะสม และศึกษาระยะเวลาในการปลูก จนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ ใครที่อยากทำเกษตรในช่วงหน้าแล้ง ลองเลือกปลูกพืช ทนแล้ง และอายุสั้นดูนะคะ เพื่อจะสามารถสร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้งได้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร หากมีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆ ทางช่อง JURAPORN LET'S GO จะมานำเสนอ อ่านข่าวแบ่งปัน ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ